นี่คือรีวิวการวาดนะครับผม การออกแบบจะมีวาดจินตนาการวาดตามแบบหรือลอกลายนะครับผม แต่นี่ มันลอกลายไม่ได้แล้วนะครับผม ก็เลยต้องดูแบบ แล้วก็จินตนาการผสม วาดเอานะครับผม นี่จะเป็นหนุมานนะครับผม หนุมาน คุกไฟหรือเปล่าเนี่ย จากฝีมือช่างยักษ์ใจดีนะครับผม ช่างยักษ์ใจดีครับผม
ให้ เขาก็ให้เส้นให้เลิกให้ก่อนให้ มีเงินกลับบ้าน
นี่เป็นลายแก้นะครับผม แก้เสื้อสัก
โอ้ นี่ถือเป็นกล่าวว่าเข้าไปต้องเล่นเซียนยักษ์ เซียนยักษ์ใจ
นี่เป็นนักมวยจากลุมพินีนะครับผม
เบา อยู่ไหนวะทำไมไม่เคยเห็นหน้าสักทีวะขึ้นชกหรือเปล่านี่
โอ้ยชกมา57ไฟต์นะครับผม
เสมอ
แพ้น็อก76ไฟต์นะ
เสมอดิ เสมอลวดบ่
นี่เป็นขี่เมฆแล้วก็มีอะไรมีไฟบ่ ไฟหรือ
เมฆหมดเลย
เมฆหมด เมฆมันปลิวใช่ไหมตรงข้างบน ข้างบนอะไรนะข้างบน
พญานาค
พญานาค พญานาคนะครับผม
ข้างบนตอน
เขาบอกว่าเป็นพญานาคครับ
มัน
เขาบอกว่าเป็นพญานาคนะผม ผมรู้แล้ว
ตอนสมัยหัดสัก
พญานาคนี้ เคยเห็นตัวมันหรือเปล่าครับ ถึงว่าพญานาคครับผมตัวจริงๆมันเป็นยังไง
โจ้ดิ
อะไรนะ
โจ้เข็มไหนชอบเข็มไหน มวยไปแล้ว
เอาละครับ พบกับเรา ช่างโจ้ ลายสักนะครับผม มาดูรีวิวกันต่อเลยนะครับผม ตอนสักนะครับผม อันนี้กางเกงในยังไม่ซักนะครับ ไม่ต้องดูนะครับ ดูลายสักดีกว่าครับ
ไม่ซักกลับเอากลับข้างเอา
กลับข้างแล้ว
จะปลดแล้ว
จะปลดแล้วครับ เขาบอกว่าจะปลดแล้ว นี่ครับผม อยู่ด้วยกันครับผมกับช่างยักษ์ใจดีนะครับผม อันยิ้มหน่อย เห็นไหมใจดีด้วย นี่คือนักมวยจากลุมพินีนะครับผม สอกินเกี้ยงครับผมดูไหมนะครับผม คุณอาจจะเคยเห็นก็ได้
ใครเคยดูใครเขาล้มมวยที่ไหนก็บอกมาด้วยนะครับ
นี่ชกเขานะครับผมชกเขาสับเขานะครับผมเขาแตกเขาเย็บนะครับผมโดนเข็มนะครับวันนี้ตัวเองโดน กรรมตามสนองนะครับผมโดนเข็มบ้างนะครับ นี่เป็นเข็มหน้า11นะครับผม เขาเย็บทีละเข็มนี่เย็บทีละ11นะครับผม นี่คือ background นะครับผมของหนุมานตัวนี้นะครับ